แฟนกูโทรมาว่ะ ตามน้ำนะ
ฮัลโหลพี่นัททำอะไรอยู่เหรอ
อ๋อ พี่กำลังประชุมอยู่
ผู้จัดการครับเซ็นเอกสารให้ผมหน่อยครับ
เนี่ยเหรอ ผู้จัดการบริษัทใหญ่โตที่พี่ว่า แล้วทำงานที่นี่ ได้เงินเดือนเดือนละเท่าไหร่เหรอ
หมื่นสอง
หมื่นสอง เงินเดือนแค่นี้พี่จะให้อะไรฉันได้ ไหนจะค่าเสื้อผ้า ค่าเครื่องสำอาง ค่ากินข้าว ค่าดูหนัง ถามจริง พี่มีปัญญาปัญญาเหรอ
แล้วจะให้พี่ทำยังไงล่ะ
ทำยังไงอย่างนั้นเหรอ เราก็เลิกเป็นแฟนกันไปเลยสิ
พี่ครับ พี่ลืมกระเป๋าตังค์ไว้นะครับ ผมก็เลยนำมาคืนให้ นี่ครับ พี่ลองเปิดดูก่อนนะครับ ว่าข้างในมีอะไรหายหรือเปล่า
ขอบคุณมากน้อง เดี๋ยวพี่ให้พันหนึ่ง
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ผมตั้งใจนำมาคืนให้ ไม่ได้หวังอะไรตอบแทน งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ ก๊อฟลองดึงเบรกหลังหน่อยดิ
เออได้ละ
ติดยัง ติดยังวะ
ติดละติดละ
เบรกเหรอ
มือกูเนี่ยโอ้ย โห
เฮ้ย แฟนกูโทรมาวะ ตามน้ำนะ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลพี่นัททำอะไรอยู่เหรอ
อ๋อ พี่กำลังประชุมอยู่ อันมีอะไรหรือเปล่า
ผู้จัดการครับเซ็นเอกสารให้ผมหน่อยครับ
ได้ครับ อัน พี่ไปประชุมก่อนนะ งั้นแค่นี้ก่อน
เดี๋ยวสิพี่
ไอ้นัท มึงไม่เหนื่อยบ้างเหรอวะ ที่ต้องโกหกแฟนแบบนี้ มึงก็บอกตรงๆไปเลยว่ามึงทำงานอะไร
ผู้ จัดการนัด
อัน อันมาที่นี่ได้ไงเนี่ย
เนี่ยเหรอ ผู้จัดการบริษัทใหญ่โตที่พี่ว่า พี่จะโกหกฉันไปถึงเมื่อไหร่ แล้วทำงานที่นี่ได้เงินเดือนเดือนละเท่าไหร่หรอ
หมื่นสอง
หมื่นสอง เงินเดือนแค่นี้พี่จะให้อะไรฉันได้ ไหนจะค่าเสื้อผ้า ค่าเครื่องสำอาง ค่ากินข้าว ค่าดูหนัง ถามจริง พี่มีปัญญาปัญญาเหรอ
แล้วจะให้พี่ทำยังไงล่ะ
ทำยังไงอย่างนั้นเหรอ เราก็เลิกเป็นแฟนกันไปเลยสิ แล้วมาแต่งงานกันแทน ปะ เดี๋ยวฉันจะพาพี่ไปหาพี่ชายของฉัน ฝากร้านหน่อยนะ พี่จ๊อบ นี่แฟนของฉันเองค่ะ
นี่คุณ
นี่นาย
อ้าว พวกพี่รู้จักกันด้วยเหรอ
เพิ่งเจอกันเมื่อกี้อ่ะ พี่ไม่ถือว่ารู้จักหรอก อ่ะนั่งก่อนดิ ตอนนี้นายก็เห็นแล้วใช่ไหมว่าบ้านเราเป็นยังไงบ้าง ผมขอถามได้คุณหน่อยสิ บ้านคุณทำอะไร
บ้านผมอยู่บ้านนอกครับ พ่อกับแม่ทำไร่ทำสวน
จริงๆทำไร่ทำสวนมันก็ดี ว่าแต่คุณทำงานอะไร เงินเดือนเท่าไหร่ มีบ้านมีรถหรือยัง
พี่ พี่จะไปถามนะเขาแบบนั้นได้ยังไง
แกก็หุบปากไปเลย
พี่ครับ ผมไม่มีบ้าน ไม่มีรถครับ ตอนนี้ผมเป็นช่างอยู่อู่ซ่อมรถ เงินเดือนก็หมื่นสองครับ
ฮะ หมื่นสอง นายรู้ไหม กระเป๋าน้องฉันใบเดียวเนี่ยราคาเท่าไหร่ แล้วแบบนี้ นายจะเอาปัญญาที่ไหนมาเลี้ยงน้องฉัน
ของพวกนั้นฉันไม่เอาก็ได้พี่ แค่เราสองคนตั้งใจช่วยกันเก็บเงินก็พอ
อัน พี่ว่าเราสองคนไม่เหมาะสมกันหรอก ไว้พี่ประสบความสำเร็จเมื่อไหร่ พี่จะกลับมาหาหนูนะ
เดี๋ยวก่อน ฉัน จะให้โอกาสนายพิสูจน์ตัวเอง แต่ นายต้องมาทำงานที่บริษัทฉัน
ได้ครับ
ฮัลโหลอัน เดี๋ยวแกกับนัทมาหาพี่ที่ห้องหน่อยนะ อืมอืม
สวัสดีครับพี่
พี่เรียกพวกเราสองคนเข้ามา มีธุระอะไรหรือเปล่า
พี่แค่จะบอกว่าการที่เรารักใครสักคน แค่ความรักมันไม่พอหรอกนะ เราต้องดูแลเขาได้ และให้ในสิ่งที่เขาต้องการได้ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะ เราต้องทำให้ครอบครัวอีกฝ่ายหนึ่งเห็นว่า เราดูแลเขาได้ คำพูดมันก็แค่ลมปาก แต่การกระทำต่างหากที่มันพิสูจน์ค่าคน ตอนนี้นายดูแลน้องสาวฉันได้แล้วนะ ฉันฝากน้องสาวฉันด้วยนะ
ครับ ผมจะดูแลเธอให้ดีที่สุดครับ